สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแอดจะเริ่มกันที่ DE40 นะคะ วันนี้ก็จะให้แนวการเทรดไปเลยนะคะ เดี๋ยวส่วนช่วงเย็นก็มาเจอกันนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาไลฟ์สด มีไลฟ์สดปล่อยของ trick การเทรดด้วยนะคะ วันนี้เอาแผน DE40 ไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน Time Frame Week เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใช้โบกนี้เนาะก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียว แล้วก็โครงสร้างเขาก็ยังเป็นขาขึ้น จะเห็นได้ว่าแนวที่แอดเอาเส้นแนวนอนตรงนี้มาตีเนาะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญ เพราะว่าราคาพยายามที่จะผลักดันลง แล้วก็รูดไส้กลับด้วย แล้วก็ไปยืนได้ แล้วก็ Time Frame Day นะคะ ถึงแม้ว่าจะปิดเป็นแท่งเทียนสีแดง แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในจุดที่บ่งบอกว่าราคาเนี่ยมันติดแนว แต่ถ้าเกิดว่าลดไปในภาพเล็กก็จะเห็นว่ากราฟมันก็ sideway นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเขามาจ่อที่แนวรับแล้วเกิดสัญญาณกลับตัว แล้วก็พิจารณา buy ขึ้นไป เพราะว่ากรอบระหว่างแนวรับกับแนวต้านเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าราคาวิ่งไปตรงกลางแล้วอาจจะไม่เล่น เพราะตอนนี้มันเป็นกราฟ sideway นะ แต่ถ้ามองดีๆภาพใหญ่คุมภาพเล็ก ทีนี้ถ้าเกิดว่าตลาดเปิดช่วงบ่ายสามมันมี volume แบบแรงนะคะ volume เข้าแรงๆ มีสัญญาณที่บ่งบอกว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะผลักดันราคาขึ้นไปได้หรือจ่อแนวรับก็พิจารณาหาจังหวะเข้า buy แถวๆประมาณราคา 19204.1 นะ ถึง 19165.5 ตรงเนี้ยแอดมองว่าถ้าราคาเขาวิ่งเล่นมันเป็น sideway นะคะ คือ checklist เราก็ต้องบอกเลยว่า เป็น checklist sideway ทีนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นไปหรือเข้าไปจ่อไว้รอ ไอ้ข้างบนตรงนี้มองว่าถ้าเกิดสัญญาณกลับตัวนะคะ ให้ time frame อื่นๆ หรือ time frame M15 บอกซะหน่อยว่าตรงนี้ไม่ผ่านค่อยพิจารณาเด้ง sell ลงมา แต่ว่าตอนขึ้นไปต้องดูด้วยว่า time frame H1 ปิดยังไงนะ ตรงนี้มันเล่นได้ทั้ง buy และ sell ลงมานะคะ คือมันอยู่ในกรอบ sideway แต่ว่าหาแนวจุดรองรับราคาดีๆนะ DE40 นัดมองประมาณนี้ ถ้าจังหวะตลาดเปิดนะมองว่าถ้ามี เขาเรียกว่าสัญญาณแรงซื้อเข้าแบบแรงๆเนาะ มีพฤติกรรมที่เกิดสัญญาณกระชากระหว่างเปิดว่าวันนี้แหละ volume เข้าและตลาดรายใหญ่เขาเล่นในช่วงตลาดเปิดและเราก็พิจารณาหาจังหวะเข้า buy ได้ จุดรองรับราคาของ Time Frame H1 ต้องขยับขึ้นมานะ เพราะแนวมันยกฐาน 19227.7 ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอราคาเหวี่ยงกลับลงมาก่อน แต่เขาขึ้นไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ากว่ามันจะบ่ายสามเนาะ อีกตั้งนานนะคะ ถ้าเกิดไปจ่อรอตรงนี้ ระหว่างคลุมเครือว่าเอ๊ะจะขึ้นหรือจะลงดี แต่สุดท้ายเกิดสัญญาณแรงขายเอาชนะก็ พิจารณาเด้ง sell ลงมา แต่ว่าตอนนี้กราฟมันยังไม่เฉลยมันทำ demand หรือจุดรองรับราคาอะไรเอาไว้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ เราจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าราคาขึ้นไปจ่อแนวต้าน เดี๋ยว sell ลงมาถึงเก็บแค่ตรงนี้ เพราะว่าเขาทิ้งร่องรอยเอาไว้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ทิ้งเนาะ ก็ถ้ากรอบแบบตีแบบกว้างๆเลยนะคะ ก็คือ buy รับ sell ต้านนั่นแหละ ส่วนแนวต้านนะขยับลงมาอีกนะ เพราะว่าถ้าลดลงไปใน time frame เล็กๆเรื่อยๆ ก็จะเห็นมิติของโครงสร้างราคา หรือขยับแนวตีแนวใหญ่ลงมาก่อน แล้วขยับไปเรื่อยจะเห็นจุดราคาที่มันเด้งนัยสำคัญนะอ่ะสองแนวนี้ก็เป็นแนวที่แบบ buy รับ sell ต้านนะคะ ส่วน US30 มาดูต่อ US30 ก็จะเห็นได้ว่าโครงสร้างราคาก็เป็นขาขึ้นนะคะ ถ้ามองทุก time frame ขึ้นหมดเลย time frame day ก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียว time frame week ไม่ต้องสืบเลย ถ้า day ปิดเขียว week ก็ต้องปิดเขียวแน่ๆนะคะ ทุกคนโหปิดเขียวแบบว่า กลืนกินเลย ส่วน Time Frame H4 ก็จะเห็นได้ว่าโครงสร้างมันเป็นขาขึ้น แต่ว่าถ้าขึ้นจัดๆเลยจะไป buy ข้างบนเลยบางทีมันอาจจะไม่ break out ต้องรอให้มันสร้างกรอบราคาที่ชัดเจนก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวแอดจะตีแนวไว้รอแต่ว่าเดี๋ยวตลาดอเมริกาเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแอดชอบแบบว่าให้ใกล้ๆตลาดจะเปิดอย่างเงี้ยถึงจะดูแนวทางออกนะคะ ถ้าเกิดว่าเล่นในตลาดลอนดอนเนาะราคาที่บ่งบอกว่าน่าจะมีโอกาสลงมาแล้วแต่ตรงนี้นะแอดมองว่าราคาตรงนี้ราคาประมาณ 43877.7 เนี่ยถึง 43813.3 ตรงนี้บ่งบอกได้ว่าถ้าราคาลงมาเล่นตลาดลอนดอนนะแล้วเกิดสัญญาณพฤติกรรมที่บ่งบอกว่าติดแนวก็หาจังหวะ buy ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดเขาจะสร้างโซนใหม่นะสร้างโซนใหม่ที่ไม่กลับลงมาก็ให้มันสร้างกรอบราคาที่กว้างๆชัดเจนหน่อยถ้ามันกรอบแคบเล็กเกินไปบางทีเราไป buy มันอาจจะไม่ break out เพราะราคามันก็สูงอยู่ถามว่าถ้า sell มีไหมยังไม่มีแผนนะเพราะมันยังไม่เสียโครงสร้างอะไรเลยนะคะถ้าเกิดการเสียเทรนอะเราก็ยังพอไว้ใจว่าครั้งนี้เราอาจจะสวนทางเถื่อนลงมาแต่มันยังไม่ได้เสียโครงสร้างนะคะก็ยังมองหน้า buy อยู่จนกว่ามันจะหลุดนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวรอราคาให้เกิดสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาลงมาหาจุดรองรับราคาสวยๆนะส่วน US 100นะคะ US 100เอาคร่าวๆเนาะในตลาดลอนดอนนะคะ US 100เนี่ยก็เป็นขาขึ้นเช่นกันแล้วเทรนก็แรงมากๆเลยค่ะทุกคนราคาของ Time Frame Day มันก็ไปปิดตรงนี้สีเขียวเปิดล่างปิดบนแล้วก็ทำแรงซื้อบ่งบอกว่าโอ้โหเอาชนะแรงขายได้อย่างชัดเจนนะคะเพราะว่ามันมีแรงซื้อมาตลอดเลยเนาะทีนี้ Time Frame H4 ก็จะเห็นได้ว่าเกิดกรอบสัญญาณที่บ่งบอกว่าติดแนวแล้วก็มีแท่งที่บ่งบอกว่าเฮ้ยเป็น doji นะอาจจะขึ้นก็ได้หรือลงก็ได้เดี๋ยวเรารออีกสักแท่งให้มันเฉลยว่ามันมีแรงซื้อเข้าก็พิจารณาย่อ buy ตรงนี้นะตรงที่มันกระโดดเปิด gap เอาไว้ตรงเนี้ยให้ Time Frame H1 ปิดเขียวแบบจัดๆก่อนเขียวใหญ่ๆก่อนให้มันแบบมีแรงซื้อเข้าแบบโอ้โหเต็มเหนียวเลยเราค่อยพิจารณาหาจุดเข้า buy ทีหลังก็ได้นะคะทุกคนเอาแบบหน้าตาแบบเนี้ยชึบให้ราคาเขาเบรกก่อนเพราะว่าฐานสวิงเขาก็พยายามยก low ยก high ในกรอบนี้นะเพราะว่ากรอบล่างอีกใกล้กว่ามันจะถึงเพราะว่ามันยังไม่เสียโครงสร้างเหมือนกันให้มันชนะก่อนมันจะได้เข้าเงื่อนไขแล้วย่อเอาจังหวะนี้หรือถ้าใครมองว่าจบบ่ายสามแล้วราคาเกิดสัญญาณแท่ง doji แท่งเล็กที่บอกว่าอาจจะขึ้นหรืออาจจะลงก็พิจารณาหาจังหวะ buy ขึ้นไปเป็นช่วงเก็บกำไรจังหวะแรกจังหวะที่2ถ้าเกิดแท่งเขียวเหมือนที่แอดวาดก็สามารถหาจากจุดเข้า buy ได้เช่นกันส่วนราคาในตลาดอเมริกาแอดมองว่าแถวๆตรงนี้แหละถ้ามันไม่ขึ้นไปสูงๆนะถ้าตรงนี้มันไม่เบรกใหญ่หรือมันมีสัญญาณติดไว้รอเนาะมันก็อีกตั้งหลายแท่งกว่าจะถึง สามทุ่มครึ่งนะมองว่าตรงนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะมารับราคาจะมายกเป็นตัว W ก็ได้อาจจะย่อลงมาตรงนี้ให้มันย่อลึกๆหน่อยปึ๊บแล้วก็ขึ้นไปใหม่อาจจะเป็นแบบนี้แต่ว่ามองโครงสร้างในตลาดลอนดอนนั้นมองว่าแถวๆตรงนี้แหละหาจังหวะ buy ขึ้นไปเดี๋ยวต้องรอดูจบแท่งนะบริเวณตรงนี้เพราะว่ามันเกิดกรอบติดแนวแล้วราคาก็เบรกขึ้นไปแล้วก็เริ่มพักฐานสร้างกรอบเล็กๆแหละเดี๋ยวพอจังหวะที่มันแบบย่อลงมาก็พิจารณา buy ขึ้นไปนะคะทุกคน ตรงนี้นะปึ๊บนี่แล้วก็ติดปิดแท่งเขียวแล้วก็ buy ขึ้นไปตรงนี้อ่ะแอดมองว่าเก็บกำไรได้นะในช่วงตลาดลอนดอนนะคะ แผนเทรดก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกัน1ทุ่มนะคะ1ทุ่มมาพูดคุยกันเผื่อว่า ระหว่างที่แอดวิเคราะห์กราฟหรือปล่อยของปล่อย trick เด็ดๆไปเนี่ย ทุกคนก็สามารถถามได้เกี่ยวกับการเทรดดัชนีนะ เพราะว่าแอดเป็นเซียนดัชนีนะคะ 3 ตัวนี้แหละทุกคนก็สามารถที่จะถามได้เพื่อไปประกอบการตัดสินใจในการเทรดหรือไปประยุกต์ใช้ใน checklist ของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟให้เป็นมุมมองการเทรดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ลองไปฝึกตีแนวตามที่แอดเคยวิเคราะห์ใน คลิปอื่นๆนะคะ ลองประยุกต์ใช้ดูนะคะซึ่งแอดก็ใช้เทรดประมาณนี้แหละ ไม่ได้ใช้อะไรที่เยอะเลย ยกเว้นว่ากราฟมันเขาเรียกว่าเสียโครงสร้างจริงๆ เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึง บางจุดมันก็วิเคราะห์แบบนี้ตีแนวแบบง่ายๆ บางจุดถ้ากราฟ sideway จัดๆก็ใช้เวลาคิดนิดนึงว่าโอ้โห มันจะเล่นรับหรือว่ามันจะเล่นรับหรือแนวต้านประมาณนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ทุกคนไว้เจอกันนะคะ